เป็นหยังลูกเป็นหยังคือแล่นแถวบ้านเนี่ยเอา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  เอา <laughs> ออกกำลังกายยามมื้อเช้าบ่ลูก บ่ บ่ลูก เตี้ย เตี้ย เตี้ยมันเมื่อยเด้ลูก เออ เป็นหยังน้อหาวแต่เช้าแท้ อากาศแฮ่งหนาว โอ้ย เมื่อยบ่เอายังบ่เมื่อย พุ่นน่ะ พอลากผักเกษตรมาให้ เฮ้ยแล่นอยู่เบิดเช้าหนึ่ง เป็นอิหยังแล่นหาวกระดอกกระเดี้ย เอา เออ ตัดงา ผักกระถินมาให้กิน หาวดงดงแล่นแต่มันหาว อืมแงะแงะน้ำก้น แงะแงะน้ำก้น <laughs> ฮะ หญ้าอึดช่วงหน้าแล้งโอ้ย หาหมากกระถินใบกระถินให้กินไปซะก่อน หาวดงดงจะเพิ่น สดชื่นยามมื้อเช้า อากาศสดชื่นอากาศหนาวสดชื่น แซ่บบ่เตี้ย <laughs> เตี้ยเตี้ยเตี้ยเอ้ยเตี้ยน้อย หมากกระถิน หมากกระถินพันธุ์ใหญ่พี่น้อง พันธุ์ใหญ่เอ้ยกำลังเป็นหมาก เต็มกินบ่ทันเอามาให้ควายกิน ควายก็มักกินเด้ กระถินหมากกระถินหมากเกษตรบ้านเฮา หน่วยแก่ๆก็กินเด้พี่น้อง หน่วยแก่ๆเพิ่นก็กิน ต้องเด็ดออกจากก้างก่อน <coughs> มีก้างกินยาก อึดหญ้าช่วงนี้ไปหาเกี่ยวก็ได้หม้องละบุง บ่ค่อยมีหญ้าแล้วบ่คือหน้าฝน อึดหม้องเลี้ยงพี่น้องเอ้ยบ่คือแต่เก่าแต่เลี้ยงแต่เก่าแต่เลี้ยงงัว เป็นซาวโตแต่กี้ก็คือบ่ยากปานนี้ เดี๋ยวนี้เอ้ยเซาเลี้ยง ขายออกไปเบิดเซาเลี้ยงบัดคิดฮอด เอาควายน้อยแม่นี่มาเลี้ยง <coughs> พอได้ อยู่นำไร่นำนานี่ล่ะพี่น้องเอ้ยเฮ็ดไปสู้ไป คนมักเลี้ยงสัตว์เนาะ
มาไปโลกมาไป นี่ ของเสียกเสียกของไม่กินโอเค